วันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำ การ แต่งภาพ โดยใช้โปรแกรม จีนนะครับ ใครที่ยังไม่มี ก็เข้าไปโหลด ใน Google แนะนำให้โหลดจาก แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ว่าโหลด แนะนำให้โหลดจากเว็บนี้นะครับ ก็ โหลดนะครับ ไม่มีอะไรยาก ก็คือโปรแกรมตัวนี้ จะมี ออปชันค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วก็จะมีไอคอนโปรแกรมอยู่ที่ หน้าจอ ถ้าไม่มีก็เข้าไปที่ Start Menu นะครับ ก็กดเข้าไป เพื่อใช้งานโปรแกรม บางทีเราเปิดมาอาจจะเจอโฆษณาเยอะแยะนะครับ มากมาย เราก็ต้องไม่ก็ปิดปิดปิดออกไป ไม่มีอะไรมาก เสร็จแล้วก็ขั้นตอนแรกเลยก็คือต้องเลือกภาพที่จะโหลด ก็คือมันมี ในตัวโปรแกรมมีหลายออปชันนะครับ วันนี้เราจะมา ในส่วนของการ ลบสิว ลบสิวก่อนนะครับ เลือกภาพมาหนึ่งภาพนะครับ เอาเป็นภาพ ภาพนี้ สิวจะเยอะ อุดมไปด้วยสิว ง่ายสุดคลิกข้างบน เลือกในตัวนี้ กด ไปนะครับ ตรงที่มีสิวหัวใหญ่ๆ เม็ดเล็กๆยังไม่ต้องกดก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ใช้กับหัวใหญ่ กดไป ประมาณนี้ก็มาตรงนี้ จะมี 4 ตัว ต่างกัน ตัวที่ 3 นี้จะเป็นแบบหน้าวอก ไม่ค่อยชอบใช้ ตัวนี้เป็นลบจุดด่างดำใช้ตัวนี้นะครับ มีระดับให้เลือก เอาเป็นระดับนี้ แล้วแต่ว่าสิวมันเยอะแค่ไหน ถ้าใช้มากภาพมันก็จะมัวนะครับ ก็ใช้ให้พอดี แต่อันนี้เราจะรีบก็คือทำให้ดูคร่าวๆเฉยเอาเป็นประมาณนี้ กลับไปใช้ตัวนี้หน่อย สักนิดหนึ่ง ตัวนี้อย่าใช้เยอะ ก็สีผิวลงมาตรงนี้ ตัวที่ 4 ไปตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นความขาว เอาขาวประมาณนี้ ใช้ตัวละนิดละหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปใช้เต็มขีดที่มันมีมาให้ มันจะดูเวอร์ไป ดูไม่สวย ซีดไปก็เพิ่มสีเหลืองหน่อย อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ แต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือนรูปปกในเฟซ เป็นอย่างนี้ ในส่วนนี้จะเป็นของการลบสิวนะครับ เราลอง